การปราบมือที่3คนเวลาเขาเริ่มแชทคุยกับคนใหม่นะครับ1เริ่มคุยกับคนใหม่เนี่ยแสดงว่าอะไรครับเริ่มที่จะหมดรักครับ2ครับเริ่มไม่อินครับ3ครับท้ายที่สุดมันจบที่การเลิกราครับเพราะเนี่ยการที่วันนี้ครับคุณจะทําให้แฟนของคุณกลับมารักคุณมากขึ้น1ครับให้ทําเหมือนครับไม่รู้ครับอย่าอวดว่ารู้นะครับเพราะอะไรครับ การที่คนคนหนึ่งยังแอบแอบหลบหลบซ่อนๆคุณอยู่เป็นเพราะเขายังแคร์ความรู้สึกคุณเป็นเพราะเขายังยังอยากมีคุณเอาไว้ในชีวิต أ? นะครับถ้ามันไม่อยากเอาคุณไว้ในชีวิตมันก็รายงานไปนานแล้วนะครับมันขอเลิกขอจอบไปนานแล้วแต่นี่เป็นเพราะเขายังอยากเอาคุณไว้ในชีวิตครับแต่ถ้าเมื่อ,อไหร่ก็ตามครับที่คุณบอกเนี่ยจ้าเอ๋ฉันรู้แล้วเนี่ยคุณแอบไปตรงนั้นแอบไปตรงนี้นะครับเลือกมาเลยดีกว่าถ้าคุณทําแบบนี้นะครับแต่ถ้าคุณยังอยากมีอยากมีชีวิตอยู่กับฉันเนี่ย คุณต้องไปเลิกกับมันฉันจะให้โอกาสคุณฉันจะนับ1นึงถึงแสนพอเขารู้ว่าอ้าวคุณรู้แล้วนี่มันจะไม่เกรงใจครับหลังจากนี้เขาจะเปิดตัวกันมากขึ้นครับถ้าคุณแอกว่าฉันรู้แล้วครับ2ครับให้โชว์ครับชีวิตรักแสนหวานครับกับแฟนลงในโซเชียลมีเดียเพราะอะไรครับเพราะคนเป็นคู่รักกันมันโพสได้เป็นปกติถ่ายรูปคู่กันลงโซเชียลมีเดียนะครับมันจะว่าห้ามลงนะครับไม่ได้นะ มันจะห้ามคุณไม่ได้ครับเพราะคนรักกันมันเป็นเรื่องปกติครับแต่ถ้ามันห้ามคุณนี่สิมันจะกลัวว่าคุณรู้ครับมันกลัวว่าเดี๋ยวตัวเองจะมีพิรุษครับแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณรู้แล้วคราวนี้เขาไม่คุณโพสครับเวลาคุณโพสต์ลงไปเนี่ยมือที่สามดิ้นพลานครับคุณจำไว้นะเขาไม่กลัวว่าคุณจะโพสต์ประจานเขาไม่กลัวว่าคุณจะจับได้เขาไม่กลัวว่าคุณจะเป็นผีบ้าผีโบนะครับแต่เขากลัวว่าคุณจะรักกันมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่มือที่สามกลัวที่สุด ข้อที่3ครับเมื่อคุณทําให้มือที่สมเริ่มมีพฤติกรรมที่ดิ้นล่้นครับคุณต้องทําให้แฟนเนี่ยครับสนใจในชีวิตของคุณมากขึ้นครับเช่นคุณอาจจะบอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยไปเดินห้างมาแล้วคุณรู้ไหมอยู่ๆมีผู้ชายคนเดินมาถามฉันว่าเนี่ยฉันมีแฟนแล้วหรือยังบ้าจริงเชียวนะครับมันถามมาได้ยังไงก็ไม่รู้และแฟนของคุณมื่อกีถามคุณว่าอ้าวแล้วคุณตอบว่าไงฉันก็ไม่ได้ตอบว่าอะไรหรอกเนี่ยก็เฉยๆยิ้มๆแล้วก็พยายามเดินหนี หรือครับนะมีเพื่อนที่ทํางานเนี่ยมาถามฉันว่าฉันมีแฟนแล้วหรือยังต่างๆพวกนี้หรือมีบางคนเนี่ยมาขอบัญชีโซเชียลมีเดียเงั้นมาขอชื่อบัญ,บญชีโซเชียลมีเดียคุณต้องพูดให้ตนเองดูมีค่าและมีผู้อื่นหมายปองครับแต่ไม่ใช่ในลักษณะของการบอกว่าเราจะมีคนอื่นเราเพียงบอกว่าคนอื่นเนี่ยพยายามมาติดพันเราแต่เราไม่ได้เล่นด้วยสิ่งนี้จะทำให้ คือหนึ่ทำให้เขามีปัญหากันเองก่อนแล้วสองทำให้เขาสนใจในตัวของคุณแต่ถ้าคุณเป็นทำตึงๆประจานนะครับเจาเอ๋ฉันรู้แล้วเนี่ยอันนี้มันจะยิ่งพังไปกันใหญ่ครับเรื่องนี้คุณต้องไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักครับวิธีการทำให้คนเสพติดคุณครับไม่มีคุณอยู่ไม่ได้ครับกับคอร์สเปลี่ยนหมดใจครับให้ยิ่งรักครับมันจะมี10ข้อครับห้ามทำเมื่อแฟนมีมือที่3ครับคุณรู้ไหมครับมีบางเคสพลาดตรงนี้ เวลารู้ว่าแฟนมีมือที่สามเนี่ยครับเขาจะทาอะไรครับวินถ้าคุณทํากับฉันอย่างนี้ฉันไม่ยอมหรอกถ้างั้นไปเลิกกันเลยไปหยากันคือตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันดิ่งลงเขาเริ่มไม่อินเขาเริ่มหมดรักเขาเริ่มเบื่อเขาเริ่มชินชาเขาเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้ทําให้เขาตื่นเต้นแล้วคุณท้าให้เขาหยาเขาก็หยาพอเขาหยาเนี่ยไอ้ใจของเราเนี่ยครับไม่ได้อยากจะเลิกจริงๆแต่ที่ขอหยาเนี่ยเพียงเพราะอยากเอาชนะ ก็ให้เป็นว่าพอแฟนหย่าแล้วคุณอยากได้คืนพอคราวนี้อุลาคุณอยากได้คืนแล้วคุณไปขอคืนดีเสียหมาทันทีครับเพราะนี่ถ้าคุณยังอยากไปต่อกับคนคนนี้ครับมันจะมี10ข้อห้ามทําเมื่อรู้ว่าแฟนมีมือที่3ครับให้พิมพ์รหัสครับเหนือกว่าครับแล้วคุณจะได้10บวิธีในการชนะมือที่3มได้เร็วกว่ามันจะมี10บข้อห้ามทําอีกครับถ้าอยากให้แฟนเลิกกับมือที่3เร็วๆครับ ห้ามทำสิบข้อนี้แลวเขาจะเลิกกันเร็วมากขึ้นครับให้พิมพ์รหัสคำว่าไม่แพ้ครับเดี๋ยวบอทจะส่งทั้งสิบเทคนิคนี้ไปให้คุณครับโดยทั้งหมดยี่สิบเทคนิคด้วยกันที่คุณจะได้รับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตเนี้ยเบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูความสอนไว้ในคอร์สสั่งจิต ให้เขาเอาใจครับจะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทําให้คนเนี่ยเอาออกเอาใจคนแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์นี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ําได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่6,890บบาทครับทนไปนะครับถ้ายัางเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่ไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับเมื่อคุณไม่ทําให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาออกเอาใจคุณคุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งกิจให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับราคาเต็มเนี่ยหกพั 6, บาทครับโปรโพิเศษเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม6กพันบบาทไม่ต้องจ่ายครับ จ่ายเพียง990บาทครับนะค,ครูคมรวบรวม,รวมสูตรทั้งหมดในการทำให้คนเอาอ,อกเอาใจคุณโดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่แคปเจอร์ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ Line แอด ที่ครุคมปักหมุดด้านล่างนะครับหรือว่าแอดไลน์ line, นะครับแอด L O V E under score ตองเก้านะครับแคปเจอร์ด่วนนะเฉพาะ10ท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย